มิเรียม แฟนสาวเป้อารักษ์ ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์อย่างมาก เมื่อนักร้องและพระเอกหนุ่มหล่อเป้อารักษ์ออกมายอมรับว่าคบหาดูใจกับมิเรียม สรพรหมมาศเจ้าของตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand 2019 และแน่นอนว่าสำหรับสาวมิเรียม เธอคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ โดยเธอเกิดและโตที่เมืองไทย เธอเรียนจบด้านสุขภาพจิต จากประเทศสหรัฐอเมริกา มีผลงานถ่ายแบบมากมายและมีอาชีพเป็นนางแบบ ด้วยส่วนสูง 185 เซนติเมตร ทำให้ดูโดดเด่นอย่างมากเมื่ออยู่บนรันเวย์แฟชั่นโชว์ และเมื่อปี 2019 สาวมิเรียมได้พกพาความมั่นใจ ตัดสินใจกรอกใบสมัครเพื่อเข้าชิงมงกุฎประกวด Miss Universe Thailand 2019 ด้วยไหวพริบและการแนะนำตัวที่โดนใจคณะกรรมการ ทำให้เจ้าตัวคว้าหนึ่งในตั๋ว Global Tiara ผ่านเข้ารอบ 60 คนไปแบบอัตโนมัติ และกลายเป็นไวรัลในกลุ่มคนรักนางงาม ในระหว่างการเก็บตัวและทำกิจกรรมกับกองประกวด มิเรียมคือหนึ่งในตัวเต็ง ที่หลายคนวงปากกาให้ว่ามีสิทธิ์คว้ามงมากที่สุดคนหนึ่ง โดยใบหน้ามีความเก๋แบบ unique ที่ชวนมองทำให้เธอรั้งตำแหน่งต้นๆขวัญใจแฟนนางงาม ในระหว่างที่ประกวดอีกด้วย และด้วยความสามารถและผลงานที่โดดเด่นทำให้สามารถทะลุเข้ายืนจับมือเป็นสองคนสุดท้ายกับฟ้าใส ปวีณสุดา ซึ่งเธอได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand 2019 มาครอง มิเรียมไม่ได้ดีแค่ความสวยและรูปร่างที่ดีเท่านั้น เธอยังมีความสามารถรอบด้านทั้งเล่นดนตรีและร้องเพลง ล่าสุดทำเอาไอจีแทบลุกเป็นไฟเมื่อสาวมิเรียมได้สวมชุดบิกินี่สุดแซ่บ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งเซ็กซี่ทั้งสดใสมากๆเลย แถมยังทำเอาหวิวไปทั้งหาดอีกด้วย